หมูสันคอสไลด์ใช้มือ เนี่ยค่ะเราก็เลยจะเอาชีส ไปโปะในหอยแมงภู่นะให้พ่อห่อหมู เขาจะมีที่คีบกับที่ตัดกรรไกรตัดนี่
สุดยอดเลยครับ
พี่นาเลยนึกว่าน้องยังไม่ออกมาพี่นาไปชะโงกหาใหญ่ แต่เบดึงมาไทยอ่ะ ตอนโทรมาจองอ่ะบอกเลยว่าจะเป็นที่ฮิตของเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนโรงเรียนสตรีกับโรงเรียนชายอ่ะมักจะมาหาอะไรกินอร่อยๆจับกลุ่มกันหลังเลิกเรียนถ้าร้านเปิดที่เนี่ยเด็กต้องมาเยอะแน่จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะ เด็กเขาเหมารอบร้านหรือเปล่าเราเลยไม่กล้าเข้าเพราะกลัวจะไปแทรกคิวเขาที่ไหนได้อ๋อเขาไม่ได้เหมาหรอกแต่เขามากันเยอะเลย นี่ดูราคา บอกว่า ตอนแรกก็แล้วแต่แม่เน้นกินหมูแต่พอเหลือบตามาเห็นนี่เหลือบตามาเห็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี นี่ ลูกสาวเห็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี แล้วก็เห็นหอยเชลล์ลูกสาวชักเปลี่ยนใจ <laughs> อยากกินเซตนี้แต่คุณแม่นี่เหลือบตาเห็นไข่ปลาหมึกกับปลาหมึกกระดองแม่ก็แบบเฮ้ยน่าสนใจนะ ต้องจองคิวไหมคะหรือเข้าได้เลย4ค่ะ ก็คือคนที่สั่งชุดโกเนี่ยเขาจะมีใบสั่งเป็นลักษณะของการสแกนแต่ถ้าคนที่สั่งชุดเล็กที่เป็น silver เนี่ยไปหยิบในตู้ได้เลยอันนี้เราสั่งชุดโกก็เลยให้ใบมาสแกน สั่งเลยลูกหอยเชลล์หมึกกระดองสั่งเซตซีฟู้ดก็ได้ ไหนๆสั่งชุดใหญ่ต้องสั่งอาหารไข่ปลาหมึกให้แม่ด้วย ชุดอาหารทะเลไหนอ๋อ ไหนอ่ะ นี่ไงอาหารทะเล นี่หอยเชลล์หอยหลอดไข่ปลาหมึกพ่อจะกินอะไรหอยนางรมสดเอาอะไร เอาไข่ปลาหมึกใช่ไหมไข่แม่เอา ไข่ปลาหมึกหยิบใส่ตะกร้า กุ้งแม่น้ำ หยิบใส่ตะกร้า แล้วก็อะไรดีปลาหมึกกระดองจัมโบ้ใส่ตะกร้าหนู โอ้โหนี่ค่ะมุมซีฟู้ดที่เขาบอกว่าคนที่สั่งชุดโกบุฟเฟ่ก็คือชุดเซ็ตใหญ่ที่ว่าเป็นราคาเพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบ100 บาทก็คือจะได้เป็นอาหารทะเลที่เขาโชว์นี่ก็คือมีหอยหวานหอยแมงภู่กุ้งแม่น้ำหอยเชลล์หอยหลอด แล้วก็หมึกกระดองดูหมึกกระดองตัวใหญ่ๆนะคะเขาจัดเซ็ตแล้วก็มีของทานเล่นนี่ ยำรวมมิตรนะคะน่าจะเป็นปลาหมึกหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ ยากิโซบะนะคะ ยำรวมมิตรก็น่ากิน แล้วก็อันนี้โอ้หนักมาก ข้าวแกงกะหรี่จะอร่อยสู้คุณพ่อได้ไหมจะลองกินดูไหม ข้าวแกงกะหรี่ตักแต่แกงไม่ต้องตักข้าวก็ได้ไหม ลูกสาวเดินมาดูของเล่นอย่างนี้ โอ้ยมีขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ไม่รู้ใครชมว่าอร่อย เอาอะไรบ้างคะเดี๋ยวแม่ตักให้ นี่แล้วของกินเล่นนะคะจะมี ปกติเขาจะมี4อย่างแล้วอันนี้เขาไปเติมอีกมั้งอันนี้คือน่าจะเป็นอะไรเอ่ยนักเก็ตไก่หรือนักเก็ตปลา หรือขนมปังกระเทียมลองดูก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อนักเก็ตอยู่นี่ ของทานเล่นปกติมี4อย่างตอนนี้เหลือ3อย่าง อันนี้เป็นนักเก็ตไก่นะคะ อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นพวก อะไรกรอบๆข้าวโพดทอดกรอบหรือเปล่าไม่รู้เอาไปกินเล่นเฟรนช์ฟรายยังใส่ไปเติมอยู่ อ๋อส่วนด้านนี้เป็นทะเลถังอุ้ยน่ากินเอาอีกจานเลยไหมทะเลถัง ของดีของเด็ดที่เขาบอกว่าร้านนี้จะอร่อยที่ทะเลปกติมีบูตะด้งด้วยเป็นหมูบูตะแล้วก็ใส่ข้าว แต่เรากินทะเลถังดีกว่านี่เน้นอะไรลูกเน้นหอยหรือเน้นปลาหมึกคะ เน้นหอยหรือเน้นปลาหมึก โอ้ยร้อนๆเลยเนี่ยควันขึ้นฉุยเลย เน้นกุ้ง กุ้งหอยปูปลา โอ้เป็นทะเลถังน่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ยหอยตัวใหญ่มากดูดิ เนี่ย หอยปลาหมึกตัวใหญ่มาก เนี่ยดูเด็ดดูปลาหมึกนี่ พี่นาดูปลาหมึกปลาหมึกแว่นใหญ่ๆเลยเนี่ย เอาหอยอีกเพราะว่าเราชอบกินหอย เราชิมว่าร้านแบบนี้จะทำหอยอร่อยหรือเปล่า นี่ หอยตัวใหญ่ๆ เน้นหอยเน้นหอย พี่นาจ๋าพี่นาเอาข้าวโพดด้วยไหม ไม่เอาใช่ไหม อันนี้พอยังเอ่ย กุ้งสักตัว โอเค นี่ค่ะกุ้งถังเราน่ากินไหมแล้วนี่ของทอด พิซซ่าเหลือแค่ชิ้นเดียวจะลองกินสักชิ้นไหม ไม่ลองใช่ไหมคะ แล้วก็มีอันนี้นี่ ไก่ทอดเกาหลีกระเทียมกับไก่ทอดเกาหลีซอสเผ็ดเอาอันไหนคะ เอาซอสเผ็ด ลูกสาวรีบทำปากจูบอกเอาซอสเผ็ด ลองชิมดู ไก่ทอดเกาหลีซอสเผ็ด ว่าจะน่ากินแค่ไหนเนี่ยเขาจะมีนะถ้าซอสเผ็ดจะชิ้นเล็ก ซอสเผ็ดชิ้นเล็กแต่ ไก่ทอดเกาหลีกระเทียมจะชิ้นใหญ่ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อนี่ไง ข้าวหน้าหมูเกาหลีบูตาด้งกินไหมหรือไม่กินนะวันนี้เราเน้นอาหารทะเลซีฟู้ดปิ้งย่าง แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่โอ้โหควันฉุยๆออกจากหม้อเตานึ่งซาลาเปากับขนมจีบกินไหมไม่กินสารพัดน้ำจิ้มเลยค่ะเอาน้ำจิ้มอะไรกันบ้างคะลูกๆสี่นี่ ลูกสาวขอน้ำจิ้มปกติ ส่วนคุณพ่อน่าจะแซ่บๆคุณพ่อน้ำ
อันนี้มันซีฟู้ดหรือเปล่า
ซีฟู้ด อ๋ออันนั้นน้ำจิ้มหมูกระทะซีฟู้ดก็วันนี้เราไม่ได้กินชาบูเรากินปิ้งย่างเราต้องเอาน้ำจิ้มอย่างนี้เผ็ดๆส่วนในตู้นี้นะคะก็จะเป็นบรรดาสารพัดหมูวัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเสือร้องไห้เนื้อลิปอาย
ปกติต้องกินกับนั้นก่อน
อาหารเต็มเลยค่ะตอนนี้มาแล้วทั้งกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีเกี๊ยวซ่าของชอบลูกสาวกุ้งถัง ของย่างนี่แบบชิ้นใหญ่ๆแล้วก็มี ตะกี้นี้มีผักกาดหอมมาให้พ่อห่อหมู เขาจะมีที่คีบกับที่ตัดกรรไกรตัดนี่
หวานได้กินได้เลยไหมเนี่ย
โอ้อัดกินเล่นได้เลยหรือเอาเลยแล้วก็ของกินเล่นมีน้ำจิ้มชีสมีหมูเนื้อแม่สั่งทั้งเนื้อทั้งหมูแล้วแม่กินเนื้อวัวด้วยแล้วก็ชุดอาหารทะเลยังไม่มาใช่ไหมคะ
วัวใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถาดสีขาวคือเนื้อวัว ตอนนี้อาหารครบหรือยังอ๋อเหลือเซตอาหารทะเล เดี๋ยวจะมีเซตอาหารทะเลเป็นเซตจานใหญ่แบบสารพัดทะเลไข่ปลาหมึกปลาหมึกกระดองตัวใหญ่ๆตอนนี้ยังไม่มา นี่ โอ้โห เป็นการฉลองวันเกิดที่แบบ โอเคมากเลยวันเกิดแม่ไงย้อนหลังในร้านอาหารไง วันนั้นเรากินหมูกระทะกันในบ้านแล้วให้คุณตาคุณยายกินด้วยแต่วันนี้คุณตาคุณยายไม่ชอบออกนอกบ้านมานั่งไกลๆ ไกลบ้านนานๆหลายชั่วโมงคนเยอะๆยายไม่ชอบ แม่ก็เลยกินในบ้านก่อน แล้วนี่เราก็มาฉลองกันเอง นอกบ้าน สองรอบกันน้องก็ได้กินสองรอบไม่ชอบเหรอ เป็นอะไรที่ดีไหมครับลูกโอเคป่ะ เนี่ยโหยมันน่ากินมากเลยอ่ะไม่รู้เนื้อหรือหมูคุณพ่ออ๋อหมูแหละหมูสันคอเออ นี่หมูสันคอชิ้นใหญ่ๆ ก็หมูสามชั้นนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยแน่ โอเคป่ะสงสารลูกชายนี่มือเหลือข้างเดียว <laughs> มือเจ็บเหลือข้างเดียว แต่ก็อยากจะกิน
อธิบายสินค้าหน่อยอธิบายอาหารหน่อยมีอะไรบ้าง
อ๋อเนี่ยค่ะก็คือ จะเป็นเน้นเป็นอาหารปิ้งย่างแบบสไตล์เกาหลีก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย สันคอหมูชิ้นใหญ่ๆหมักซอสโคชูจัง หมูสามชั้นหมักซอส แล้วก็อันนี้หมูสามชั้นแบบไม่หมักซอสอันนี้แบบเพียวๆ เนี่ยหมูสามชั้นแบบเพียวๆไม่หมักซอสสีมันก็จะเป็นสีธรรมชาติแต่ถ้าหมักซอสสีมันก็จะเป็นซอสโคชูจังแดงๆนะคะ อันนี้แบบธรรมดา อันนี้เป็นสันคอหมูบางๆแล้วก็มีเนื้อเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย เนื้อออสเตรเลียเนื้ออังกัสเนื้อริบอาย เนื้อ พริกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหอยหลอด มีหอยหลอดแล้วก็มีหอยเชลล์ แล้วก็มีไข่ปลาหมึกอยู่ไหนเอ่ยไข่ปลาหมึก
ยังไม่มา
ยังไม่มาแล้วก็เดี๋ยวมีอาหารทะเลเป็น หมึกกระดองตัวใหญ่ไข่ปลาหมึกหอยเชลล์ตัวใหญ่ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกับเกี๊ยวซ่าพี่นาเขาชอบกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีก็คือถ้าใครสั่งชุดเล็กจะไม่มีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีไงพี่นาถึงจะสะกิดแม่แม่สั่งชุดใหญ่เหอะหนูอยากกินกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี อร่อย แล้วจานเขาก็สวยนะเนี่ยจานก็ทำมาแบบเล็กๆน่ารัก
น้องได้กินยังกุ้งอะไรอ่ะ
เลยนะคะ อันนี้ต้องให้คุณพ่อตัดให้ไหมมันชิ้นใหญ่
ไม่มีกรรไกรขอกรรไกรเขาได้ไหมเขามีหรือเปล่า
อ่ะ ต้องเดินไปหยิบป่ะไม่รู้อะเดี๋ยวแม่เดินไปหยิบ อ่ะน้องกินเล็กๆก่อน เนี่ยอันเล็กๆไปก่อนลูก โอ้ปลาหมึกวงปลาหมึกทอดค่ะวงเบ้อเร่อเลยค่ะเราก็นึกว่าหอมทอดนึกว่าหอมหัวใหญ่ทอดเลยหยิบมาซะเยอะที่แท้เป็นปลาหมึกค่ะแต่อร่อยกรอบมาก หมูสันคอสไลด์ อร่อยมากแล้วบางแบบ เหมาะสำหรับปิ้งย่างก็ได้ชาบูก็ได้ ของเราโต๊ะไหนโต๊ะ34อ๋อ ก็เห็นเราสั่งอาหารทะเลกันแล้วยังไม่ได้ก็เลยก็ของเรา โอเค นี่ค่ะอ๋อตอนนี้นะคะอาหารทะเลซีฟู้ดมาถึงแล้วค่ะ น่ากินมากไข่ปลาหมึกแบบเบ้งๆนี่เราสั่ง ถ้าจะดีอย่างตรงนี้ว่าเราสั่งชีสได้ไม่อั้นเลยค่ะเราก็เลยจะเอาชีส ไปโปะในหอยแมงภู่นะคะ แล้วก็ไปโปะในหอยเชลล์จะได้เป็นเหมือนเขาเรียกอะไร หอยเชลล์อบชีสหอยแมงภู่อบชีสนี่
อาหารทะเลมีอะไรบ้างนะไหนลอง พูดเผื่อหน่อยดิ
อ๋ออาหารทะเลนะคะมีทั้ง ปลาแซลมอนท้องปลาแซลมอนหมึกกระดองตัวใหญ่ๆหอยเชลล์หอยแมงภู่หอยหลอดหอยหวานนะคะแล้วกุ้งแม่น้ำแล้วก็มีในเรื่องของ นี่ไข่ปลาหมึกของเด็ด คุณพ่อแม่ใส่แล้วนะแม่ทนไม่ไหวแล้วแม่อยากกินไข่ปลาหมึก เดี๋ยวแม่จะโชว์นี่ไข่ปลาหมึกที่ เนี่ยนี่ไข่มันนะไม่ใช่ตัวปลาหมึกบางคนนึกว่าเป็นตัวปลาไม่ใช่นะนี่ไข่อะค่ะไข่ ไอ้ยะ ตัวใหญ่จังเลยอะโอ้ยน่ากินมาก นี่ เขาจะให้มาจานละตัว สั่งไป3เลยค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกที่เราจะใส่ได้ ด้านนี้เป็นกุ้ง สัก2ตัวก่อนเนาะ แล้วก็หอยหวานสักหน่อยไหม โอ้ยหอยมันสดมันยังดิ้นมันยังดิ้น มันยังไม่ตาย โอ้ยน่ากินมาก โดยเฉพาะลูกชายชอบกินไข่ปลาหมึกมากเดี๋ยวไข่ปลาหมึกซุปแล้วจะคลุกให้ลูกชายทำเป็นเหมือนแบบ ซีฟู้ด และนี่นะคะก็จะเป็นมื้อที่พิเศษสำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจแล้วก็ชอบทานอาหารปิ้งย่างนะคะสไตล์เกาหลีนะคะ แวะมาร้านที่ แวะมาชิมอาหารอร่อยนะคะที่ร้าน So Grill นะคะสาขาเปิดใหม่สดๆซิงๆเมื่อวันที่ 24 มกราคมปี 67 นี้เองนะคะ So Grill ปิ้งย่างชาบูเกาหลีถ้าใครชอบกินชาบูก็มีหม้อชาบูอยู่บนโต๊ะเดียวกันให้ท่านนะคะแต่วันนี้เราเลือกกินปิ้งย่าง ทั้งซีฟู้ดทั้งหมูทั้งเนื้ออันเนี้ย เป็นหมูราดซอสทะเลแล้วก็มีเนื้อราดซอสทะเล รับรองว่า คุณจะติดใจในความอร่อยแล้วก็มีความสุขกับการกินมื้อนี้งั้นวันนี้ขออนุญาต กินก่อนนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะตามไม่ทันคุณพ่อและคุณลูกค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไม่ได้กินหมดคุย ขอลาไปก่อนพร้อมกับของอร่อยๆวันนี้ค่ะขอให้มีความสุขกับทุกมื้อของคุณนะคะ โซเกียวค่ะ